คำเตือนวิดีโอต่อไปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อแสดงความสวยงามของปลากัดประจำชาติไทย ไม่ได้มีเจตนาทารุณกรรมสัตว์และสร้างความรุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ส่วนฟอนต์ตัวหนังสือเดี๋ยวผมจะไปเรียงใหม่นะ จุ๊บๆ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่องเต้ยเบต้านะครับ วันนี้ผมก็มีปลาสายใหม่ๆนะครับ มาอวดทุกคนอีกแล้วนะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นปลาที่ผมค่อนข้างจะชอบมากๆ แล้วผมก็เอาปลาเซตเนี้ยลงค่อนข้างบ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องนี้หรือว่าเป็นอีกช่องนึงก็ตามนะครับ ถ้าใครติดตามช่องเต้ยเบต้าพ่อค้าสุดหล่อนะครับ จะเห็นปลาชุดนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆนะครับ ผมนี่ไม่ใช่ปลาสายเหลืองที่อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม แต่เป็นสาย โป้งนี่ครับคุณผู้ชม ตัวนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะมาจากสาย คอปเปอร์มุกทองนะครับ บวกเข้ากับ multicolor เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูหลายๆตัวนะครับคุณผู้ชม ก็คัดเอามาให้ดูแบบตัวสวยๆนะ เพราะว่าผมเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์นะ จริงๆมันจะมีตัวไม่ดีค่อนข้างเยอะนะ ผมพูดตรงๆเลย การที่จะทำปลาสายใหม่ๆออกมาให้มันดูดีแล้วก็ได้ดีหลายๆคอกนะครับ ค่อนข้างยากนะครับ ในชุดแรกๆเนี่ยมันก็จะมีดีแต่ว่าน้อยนะทุกคน อันนี้ก็คือความเสี่ยงที่เราจะต้องรับเวลาเราผ่าสายปลามั่วๆนะครับ แล้วสีของเขาเนี่ยจะขึ้นช้าด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ดูอย่าง3ตัวนี้ครับ คือหลายๆตัวเนี่ยสีอาจจะแบบไหลเข้ามาเยอะแล้วนะครับ จริงๆอ่ะเมื่อก่อนมันจะเกล็ดออกเป็น star star นะครับ แต่ว่าตอนนี้สีมันไหลเข้ามาเยอะนะครับ อายุเขาค่อนข้างเยอะแล้ว ตัวซ้ายมือด้านบนนะครับก็จะเป็นพ่อปลานะครับ ส่วนตัวขวามือเนี่ยจะเป็นลูกของเขานะครับที่เอามาเข้ากับพ่อปลาฝั่งซ้ายมือนะ ฟังแล้วคงจะไม่งงกันใช่ไหมทุกคน มากันกับเซตต่อมานะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นชุด Galaxy Copper มุกทองนะครับ ซึ่งเป็นพ่อชุดเดียวกับคอกตะกี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวเมียเนี้ยจะเป็นชุด Galaxy นะครับ ซึ่งเป็น Galaxy Star นะ ก็จะเป็น Galaxy ธรรมดานะทุกคนไม่ใช่เป็นปลากัดโทนดำนะ ก็จะออกสีมาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เผื่อว่าถ้าใครอยากจะศึกษาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะผมจะเอารูปพ่อปลานะครับขึ้นข้างบนนะครับ อันนี้คือเซตปลาชุดพ่อมุกทองเข้ากับ Galaxy สีออกเป็นโทนประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำสายนี้มานะครับ จะสังเกตได้อย่างหนึ่งเลยก็คือปลาที่เอาไป ผสมพันธุ์กับพวก copper อะไรเงี้ยปลานะครับรุ่นลูกจะออกมาเป็นปลาที่มีเกล็ดเป็นมุกหรือว่าเป็น dot เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผู้ชม แล้วก็เกล็ดของเขาจะออกเป็นสีฟ้าๆนะครับ ไม่ว่าจะเอาเข้ากับชุด multicolor หรือนีโม่หรือ Galaxy นะครับ เกล็ดของเขาเนี่ยจะออกเป็นโทนสีฟ้าๆนะครับ ฟ้าแบบฟ้าทะเลนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยและผมก็ค่อนข้างชอบ หางก็จะดีนะครับ เพราะว่าปลาตระกูล copper เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เดี๋ยวรุ่นที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ผมไม่ได้ไล่ F นะ ผมเอาคอกมาไขว้กันนะครับ คอก4คอกเอามาไขว้กันที่ผมเคยแนะนำวิธีการทำไปนะครับ หรือว่าการทำแบบลาย bead คือบางฟาร์มอาจจะไล่ F ก็ได้นะคุณผู้ชม แต่ว่าผมไม่ค่อยนิยมทำก็เป็นข้อมูลจากทางฟาร์มของผมเนาะ ถ้าใครมีข้อมูลที่แปลกหรือว่าแตกต่างจากตรงนี้พอออกมาแล้วมันได้แตกต่างจากตรงนี้ก็ ฝากมาคอมเมนต์แล้วก็มาบอกกันด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าปลาสายของเพื่อนๆเนี่ยไล่มาจากอะไรกันบ้างนะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะเพาะแล้วไม่ได้อย่างนี้ก็มีนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ก็แต่ละสายนะครับมันบางที่เนี่ยมันอาจจะมาไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับก็เอามาให้ทุกคนดูนะครับเผื่อมันจะเป็นประโยชน์แล้วก็ชุดนี้ผมมีปล่อยขายเรื่อยๆนะคุณผู้ชมคือผมเนี่ยขายไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะไม่ว่าจะเป็นช่องนี้แล้วก็ช่องเต้ยเบต้าพ่อค้าสุดหล่อนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะซื้อปลาต่อไปนี้นะครับก็ติดตามช่องเต้ยเบต้าพ่อค้าสุดหล่อเขาจะมีอัปเดตปลาสายใหม่ๆจะมีการอัปเดตฟาร์มอยู่ในช่องตลอดจะมีการลงปลาใหม่ๆอยู่นะครับทุกอาทิตย์นะทุกคนถ้าใครสนใจก็เข้าไปติดตามช่องเต้ยเบต้าพ่อค้าสุดหล่อนะครับโฆษณาตลอดเลยนะคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเพราะ